และนี่ก็เป็นจอเดิมของรถ Mercedes-Benz นะครับ เปลี่ยนมาเป็นจอแบบ AMG แบบ สิบจุดสองห้า นิ้ว ไม่ใช่ตัวจอ Android นะครับ ตัวนี้ต้องเป็นจอแท้ตัว AMG เป็นรูปรถแบบนี้ขึ้นมาเลย สวยงามมากนะฮะ จากภาษาอังกฤษนะครับ มาดูว่าอ๋อมีภาษาไทยด้วยเห็นไหมครับ ไปติดตามชมครับ ใน อี พี นี้เรามาต่อในเรื่องของฟังก์ชันสุดๆ ในรถ V-Class Business ใน อี พี ที่แล้วเป็นฟังก์ชันเซนเซอร์ อี พี นี้เป็นฟังก์ชันจอ AMG นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับว่าจากจอเดิมจอเล็กๆ ที่เป็น touch screen ด้วย เปลี่ยนมาเป็นจอแบบ AMG แบบ สิบจุดสองห้า นิ้ว และเป็น touch screen ใช้งานแบบไหนมีรูปแบบไหนบ้างไปติดตามชมครับ สำหรับท่านใดที่เป็นจอ เจ็ด นิ้ว หรือว่าเป็นตัวเก่าจอไม่ยาว สามารถที่จะมาอัพเป็นตัวจอยาว สิบ นิ้วแบบนี้ได้และจอตัวเนี้ยนะครับเป็นจอแท้ตรงรุ่นเลย จากของเดิมตัวนี้นะฮะเดี๋ยวมาสตาร์ทรถ ตัวนี้เป็นจอแท้ของ AMG นี่ครับสตาร์ทขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้ หน้าจอขึ้นมาเลย ไม่ใช่ตัวจอ Android นะครับ ตัวนี้ต้องเป็นจอแท้ตัว AMG ตัวของเดิมเนี่ยเป็นตัวรุ่นที่ไม่ใช่ AMG นะครับหรือรุ่นที่ไม่ใช่ลำโพง Burmester เนี่ยหน้าจอฟังก์ชันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นตัวที่เป็น AMG มันก็สามารถที่จะ coding เปิดระบบออกมาที่เป็นระบบ AMG ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวการตั้งเสียงเนี่ยจะเป็นตัวลำโพง Burmester อันนี้ก็จะเป็นตัวฟังก์ชันของตัวจอที่เราลิงก์กับจอเดิมนะครับ ฟังก์ชันเดิมมาแบบไหนก็อย่างนั้นได้ แต่ถ้าถามว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนฟังก์ชันตัวนี้เป็น AMG เปลี่ยนลำโพงเป็น Burmester ก็สามารถเปิดได้นะ แล้วก็ตัวแอร์อย่างเงี้ย อย่างตัวเนี้ยฟังก์ชันแอร์เนี่ย การเพิ่มแอร์ก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับ ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นตัว Burmester หรือ AMG เนี่ยก็จะขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้แตะเข้าไปเนี่ยครับ สามารถใช้ตัว touch screen ได้เลย ของเดิมรุ่นนี้เป็น touch screen นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น touch screen ได้ เบาแอร์ เพิ่มแอร์ การเปลี่ยนโหมดได้หมดนะครับนี่ฮะโหมด ปรับได้หมดเลยนะครับ ปลายนิ้วสัมผัสเร็วมากนะครับ ปิดแอร์ เปิดแอร์ อันนี้คือการปรับโหมดของแอร์ แต่ถ้าเป็นตัว AMG ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ สามารถปรับได้ มาดูฟังก์ชันอื่น อย่างโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เชื่อมต่อ Connect ได้เลยง่ายครับ มีกี่เครื่องก็สามารถ หนึ่ง สอง สองซิม สองเครื่อง สองเบอร์นะครับ สามารถสลับได้ ไปที่โหมด Radio เนี่ย Radio นะครับ mute ครับ แล้วก็ปรับที่พวงมาลัยได้เหมือนเดิมครับ หรือว่าปรับที่ตรงนี้นะฮะ เพิ่มเสียงนี่ฮะ ตัวแถบเมนูก็จะขึ้นมาตรงนี้เลย นะครับ แล้วเราสามารถใช้ตัวแผ่นนี้ได้เหมือนเดิมนี่ครับ เลื่อนได้นี่ครับ นะ นี่ครับ เลื่อนได้เป็น นะฮะโอเค ไปที่หน้า home นะครับ แล้วก็จะมีตัว media ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมบลูทูธหรือ ยู เอส บี นะครับ ฟังเพลงจากโทรศัพท์มือถือได้ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น setting แล้วมาดู display หน้าจอของตัว setting ต่างๆเนี่ยครับ ก็จะเป็นรูปรถแบบนี้ขึ้นมาเลย สวยงามมากเนี่ยฮะ นี่กระจกข้าง ก็เป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ อันนี้ก็โหมด light นะครับ นี่ ได้หมดนะครับ นี่หน้าจอ อันนี้ก็จะเป็นจอของแท้นะครับ จากจอสั้นนะครับ เป็นจอยาว เต็มจอดูและดูสวยงาม สามารถตั้งเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ เมนูเปลี่ยนภาษาจากภาษาอังกฤษนะครับ มาดูว่าอ๋อมีภาษาไทยด้วยเห็นไหมครับ ก็เปลี่ยนภาษาไทยแล้วก็เริ่มต้นการการใช้งาน ไม่ต้องแสดงอีกนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าพอเราเปลี่ยนหน้าจอมาแล้วเราก็ตั้งค่าตรงนี้ใหม่เนี่ยก็จะมีโปรไฟล์ที่เราสามารถตั้งค่าได้ว่าเป็นรูปอะไรอย่างนี้ ก็ข้ามไปก่อนนะครับ อุปกรณ์เชื่อมต่อมือถือก็สามารถจะตั้งค่าได้เลย หรือว่าข้ามไปก่อนเสร็จสิ้นนี่ครับ ยินดีต้อนรับ เห็นไหมระบบแท้ทั้งหมดเลยเป็นของ Mercedes-Benz เนี่ยเข้ามาสู่หน้าจอปกติแล้วก็จะเป็นหมวดเมนูภาษาไทยทั้งหมด หน้าจอก็จะเป็นเหมือนเดิมแต่เพียงว่าเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของจอที่ใหญ่ขึ้น และสามารถที่จะเปลี่ยนพร้อมกับเรือนไมล์ที่เป็นระบบดิจิตอลได้ด้วยนะครับ เป็นตัวเรือนไมล์ใหม่ที่เป็นตัวเรือนไมล์ AMG สามารถปรับตัวแถบเมนูตรงเนี้ยนะครับเป็นภาพกราฟิกขึ้นได้ด้วยเลย ก็สามารถเพิ่มเติมได้ครับ